หน้ารอพ่อ
ท่อเดิม
ท่อเดิม หน้าหล่อแต่ท่อเดิมคันนี้
เออ
สวัสดีค่ะมาพบกับนักสื่อจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องเอิญเอิญอีกแล้วนะจ๊ะ
วันนี้เรามาพบกับรถรุ่นอะไรเอาตะกล่องเป็นยัง
Mitsubishi Triton สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบเก้า ครับผม
ราคาขายอยู่ที่
สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
ถ้าป้ายแดงประมาณหกแสนเนาะ
ใช่
คันนี้เป็นราคาขายอยู่ที่
สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท สติหลุดไปแล้วเมื่อกี้
ขออภัยด้วยพี่น้องนะคะบางที่กับสติรุดอ่ะคันนี้มีโปรส่วนลดให้
สองหมื่นบาท
ลูกค้าไปผ่อนถูกๆตลอดสัญญาที่
เจ็ดพันแปดจ้า
มาเบิ่งรถเลยมา
คันนี้นะคะเดิมๆนะคะ ตั้งแต่ห้องเครื่องเลยเนาะ อ่า แบตเตอรี่เก่านะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะ แล้วก็สติกเกอร์มอก อยู่ตรงไหนเอ่ย
มอกรออยู่ครบ
อ่าเพิ่งเห็น
นี่ น็อตเดิม
มองไม่เห็นเมื่อกี้
อ่ะคันนี้นะคะล้อไม่สวยเดี๋ยวเราจัดการให้ใหม่เนาะแล้วก็กระจกปรับข้างเป็นโครเมียม
ครับผม เป็นโครเมียมนะ
ไม่เก้าหมื่นปีอะไรนะ
ปี สองพันสิบเกา
ปี้สิบเก้านะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันคือรถเป็นรถใช้งาน
ภายในยังไม่ได้ทำความสะอาดให้นะคะ
ใช่
เพราะรถเพิ่งเข้าเนาะ เป็นระบบไฟฟ้าไปเลย
แต่ แต่ข้อดีคือเขาไม่ได้แต่งซิ่งเพราะฉะนั้นเรื่องเครื่องเรื่องเกียร์ไม่ต้องห่วงเลย
ถูกต้อง
จ้ะใครที่สนใจสวยๆแบบนี้ต้องรีบจับจองนะคะให้น้องเอิญฝากช่องทางหน่อยจ้า
ลิงก์ไลน์เบอร์โทรนะคะปักหมุดให้ด้านบนด้านล่างกดแสดงเพิ่มเติมได้ชักเลือกโทรมาได้เลย
ต่างจังหวัดไม่ต้องมา
บริการทำสัญญาให้ถึงที่
ส่งได้ไปถึงบ้าน
รับด้วยแน่นอน
แก้ว